นี่คือเครื่องทำ Slurpee นะคะ รุ่น2 โถ โถละ 5.5 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องของอิตาลีนะคะ ยี่ห้อ Elmeco นะคะ Made in Italy นะคะ ตอนนี้ก็กำลัง test การทำงานของเครื่องนะคะ test ระบบเครื่องนะคะ ว่าทำงานปกติดีไหมนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเกล็ด เต็มที่แล้วนะคะ สวยแล้ว เครื่องขนาดน่ารักมากเลยนะคะ รุ่นใหม่นะคะตัวนี้ นิ่งมากนะคะ สวยค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์ 02-5432343 นะคะ หรือจะติดตามทาง Facebook Fanpage นะคะ เครื่องกดน้ำหวาน Moncoolmart นะคะ เราก็มีสินค้าอัปเดตตลอดนะคะว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรบ้างที่พร้อมจำหน่ายนะคะ ก็เชิญลูกค้าติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะคะ Elmeco Made in Italy นะคะ รุ่น 2 โถ ขนาดโถละ 5.5 ลิตรนะคะ จากห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart ค่ะ